สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่ที่สวนลุงเสริมนะครับ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับผม สวนทุเรียนลุงเสริมนะครับผม อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางเดินเข้าสวนนะครับ โอ้คนเยอะนะ ข้างในคนเยอะเหมือนกันนะ แบตหมดครับ แบตหมดครับ
ความโตมันไม่ช้า
มาดูสวนทุเรียนนะครับ มาดูต้นทุเรียน นี่ครับ ลักษณะของต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับ ลักษณะของต้นทุเรียนถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ มาดูลูกกันที่เขาเกิดยังไง ติดลูกยังไงมาดูกันนะครับ ไปดูต้นที่มัน ดกๆหน่อยดีกว่านะครับ ที่นี่ก็ทำเป็น ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ สามารถเดิน เข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ ก็จะมีค่าบริการอยู่ 20 บาทนะครับ 20 บาทนี้ไม่แพงนะครับ ก็เป็นค่าเนี่ยครับ ลงทุนในการก่อสร้าง นะครับ ต่างๆให้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ โอ้มีแต่ลูกอ่อนๆ เนี่ยครับ ต้นทุเรียนเดี๋ยวเราไปดูต้นนี้กันนะครับ โอ้โหเรนเจอร์มาก นี่ครับ มีติดสปริงเกอร์นะครับ ไว้ที่ใต้โคนต้นทุเรียนนะครับ แล้ว ลักษณะของต้นนี้เป็นลักษณะของ กิ่งนี้จะแตกยื่นออกมาจากลำต้น นะครับ แล้วก็ ลูกของมันเนี่ยจะไม่อยู่ไม่ได้เกิดจากลำต้นนะ จะเกิดออกจากกิ่งที่มันแตกออกมานะครับ นี่คือลูกทุเรียนนะครับสวยจริงๆ สวยๆ ต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับลูกทุเรียนดกนะครับ นี่ครับลูกทุเรียนนะครับ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะครับข้างในนะครับ ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่ ยังไม่เก็บเพราะว่าเอาไว้ให้ เนี่ยครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวนะครับมา นั่งถ่ายคู่กับทุเรียนนะครับ เนี่ยครับ หอมไหม น่าจะ ใกล้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม ขอพิสูจน์กลิ่นนิดนึง ยังไม่มีกลิ่นนะครับน่าจะอ่อนอยู่ ไปดูกันครับ ดกนะตัวเนี้ย ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเดือน วันที่6กรกฎาคมนะครับ 2563นะครับซึ่งก็เป็น เข้าสู่ ปลาย เรียกได้ว่าไม่ใช่ต้นฤดูการเก็บเกี่ยวนะเป็นปลายฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ จะมี ทุเรียนออกสู่ ตลาดเยอะแล้วนะครับผม ก็เหลือไม่มากนะครับเหลือไม่เยอะนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวนะครับเยอะนะเห็นไหม นะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาตลอดนะครับ นะครับเยอะนะครับ เที่ยวชมสวนทุเรียนครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆก็พอที่จะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าต้นทุเรียนเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ออกลูกยังไงนะครับ เขาก็จะใช้เชือกฟางนะครับดึงกิ่งไว้นะครับเพื่อไม่ให้กิ่ง ทุเรียนหักนั่นเองนะครับผม เนี่ยครับใช้เชือกฟางดึงกิ่งแต่ละกิ่งไว้นะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืม กดติดตามอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ